ค่ะ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเมื่อนี้แม่อุดรสิไปไสก็จ้า
มาไปอั่นใส่ตะเคียนไม่ใส่ต้นตะเคียนบ่ได้เป็นอิหยัง
อืมตั้งปุ่นแบบอู้น่ะแม่สองหลังในป่า
บอกไปเบิ่งต้นตะเคียนว่าซั่นว่า
จ้า สิไปขอโศกงาตะเคียนเนาะค่ะ
ไปขอโชคงาตะเคียนว่าซั่นว่า
อ
พาไปเอาโชคกับืแม่ตะเคียนบ่แม่
ม
แม่นว่าจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ เอาเดินทาง
ลองไปเบิ่งดู เอ้ย
เขาว่าผู้ใดมากก็ได้เนาะแม่เนาะ
แม่นได้ยินแต่เขาเจ้าว่า
อยู่วัดป่าสามาแล้วก็ให้คุ้มเลย
มานี่เป็นหยังคืออยากนอนเอาอยากนอนเอาน่ะแหม่
มันสิถือกว่าเลขหั่นน่ะ
เขาเจ้าว่าตัวคืออยากนอนว่าซั่นดอกไผจังก็บ่อยู่รถนั่งนั่งก็สิหลับอันนี้เอานอนมันก็น่าว่าซั่นว่า
อืม สิไปย่าตะเคียนแม่
อืม
ไป
ตะเคียนปะบัดนี้
สายบ้านมาเฮียนเพิ่นเด้อมาหาตะเคียนอยู่ไสผู้วัดวัดนี่เป็นวัดหยัง
ค่ะเรา
นี่ย่างไปทางนี้แม่
วัดป่าช้า
อืมวัดป่าช้า
วัดปราสาทโอ้ย
วัดป่าช้า
จ้า
มานอนอยู่บ้านวัดปราสาท
แม่สิพามาแม่ควงฟ้ามันสิพาไปเบิ่ง
แม่ควงฟ้าลองมาเบิ่งดูวัดปราสาท
แม่ตะเคียน
เพิ่นคือว่าให้ให้ให้แม่ควงฟ้าดับบ่
โอ้เป็นตาย้านอยู่เดะนี่วัด
อืมญาติบ่
แล้วกลางป่าพุ่นแล้วแม่บัดนี้
อยู่ในเนาะ
อืมอยู่ทางในสิบ่มีไผเห็นดอกคนมา เฉพาะคนในสิฮู้นะ
เป็นแห่งของฉันเด้อ
มาขอโชคแม่ตะเคียนนะคะ ให้แม่ควงฟ้ามาเบิ่ง
อืมนี่ล่ะ
ว่าเพิ่นสิให้โชคตัวใด
เยียวยาหรือญาติบาปธรรมเด้อเจ้าแม่เจ้าเทียน
เคียน
ลูกคนตกน้ำมันอยู่ได้เนาะ
อือ
เพิ่นตกมันอยู่ได้น่ะ
ใช่ล่ะ
อืม นี่อันเพิ่งเพิ่งเพิ่นตกมันอยู่ได้ ที่ว่าแดดปานนี้เพิ่นคือบ่ตกอะว่าเพิ่นตกหล่นอยู่ได้นี่น่ะ
เป็นจั่งใดแม่
ขอสุ่มบารมีเลยเด้อคุณแม่
แม่เอาอันของไหว้เพิ่นก่อนแล้วได้
มาแต่ไกลเด้ มาแต่อุดรพุ่นเด้
ตะกี้จะมีรูปปั้นอยู่นี่
อย่าตื่นอย่าเดินเด้อ
อืม
รูปปั้นอันนี้ค่ะ
รูปปั้นย่าตะเคียน
อืม
อืม ตะเคียน ก็บอกซื้อน้ำแดงมาให้บักไก่
เขาห่มนะ
เอาไปให้อันให้แต่ยาตะเคียนนี่บ่ ขึ้น ยาคนเดียว หน้าที่
อืมมื้อนี้มาเอาโชคขอโชคกับแม่ตะเคียนค่ะ
ของงวดวันที่สิบหกเด้อ ขอให้มาเขียนให้ คักๆเด้อเจ้าแม่เอ้ย
อืม
เขาคืออัน ดังทั่วโลกแผ่ลูกมาขอเบิ่ง ให้ดังทั่วโลกคือข้าเจ้าดู ให้เขียนใส่ในอันธูปให้ลูกนั่นก็ได้ เอาไม่ดอดอันเดียวได้
ได้มาจากอันละหรอ ไม่ต้องเปลี่ยนนะ มันห่อนโทรศัพท์สิออกก่อน
มันหอนทั้งผลหอนเท่าไหร่สัก
ห่อนโทรศัพท์
อ่ะ
เป็นจังลม
เจ้าแม่ตะเคียนเอ
โอ้ยลมเลยบาดเนี่ย
้ย ไปเขาซาเขาเรือในเด้
โมเห็นบ่ล่ะ
อมาแต่ไกลๆพุ่น
เห็น อืม
มาแต่ไสเนาะแม่เนาะ
จัน มาแต่อุดรพุ่นไหมจันจิราไปให้ปู่ย่านั่นนั่นเลย
มาจาก ครับ
โอ
เอาผู้รากวด
้ มาแต่อุดร
แม่น ให้ถือได้หลายเด้อเจ้าแม่เอ้ย ปู่ย่าเอ้ยมาแต่อุดรพุ่น สิมาขอเพิ่งบารมีได้มื้อนี้งวดวันที่สิบหกนี่เนาะ ให้ได้เด้อแม่นบ่ เอางวดวันที่สิบหกแม่นบ่
ครับ
แม่น
ผู้ใดเข้ามาก็สาธุด้วยครับเด้อกับแม่ตะเคียนนะครับ
สาธุเอาเด้อ เขียนใส่ในนี่เด้อเอา
ผู้ใดมีหนี้มีสินธกสก็ให้ปลดหนี้บ่แม่
แม่นปลดหนี้ธกสปลด ผู้ใดมีหนี้มีสินก็ให้เพิ่นได้ปลดเด้อเจ้าแม่ตะเคียนเอ้ย ปู่ย่าอยู่ตรงนี้คือกันลูกหลานมาเพิ่งบารมีในเด้อ ให้ออกตรงๆเด้อเจ้าแม่คงฟ้านี่มาขอ เจ้าแม่ตะเคียน หรือถูกตัวนี้ หรืออันเจ้าแม่คงฟ้าเพิ่นให้ ว่าแปดเก้าสาม ท่านถูกตัวนี้ มันตรงกับแปดเก้าสามบอ ลูกสิเสียงท้ายเบิ่งเด้อ
อืมค่ะ จุดธูปได้
เจ้าแม่ตะเคียนไอ้ลูกสิเสียงท้ายเบิ่งนี่ สิออกของ อัน คุณแม่คงฟ้าบอ แปดเก้าสามในนี่บอสิออกตัวนี้บอ มันออกตัวนี้ก็ให้เจ้าแม่ตะเคียนเขียนใส่ให้ตรงๆเริ่มมานี้มาขอแม่เด้อสาธุขอ ให้เขียนใส่ ให้ถูกดอกนี่ล่ะเอา ตรงกันบ่ คันสิเป็นเก้าแปดสามก็ให้เขียนให้คักๆในถูกดอกนี่ล่ะ ขอเสียงท้ายกับเจ้าแม่ตะเคียน อีก
เผื่อเพิ่นย้ำให้เนาะแม่เนาะ
หาเพิ่นย้ำให้
ครับ
ให้ถูกตัวนี้ให้ฝันเป็นจริง
ผู้ใดเข้ามาก็สาธุเด้อครับเดี๋ยวขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ
สาธุให้ฝันเป็นจริงเขียนให้เด้อให้ออกแปดเก้าสามมึงดูแม่เอ่ยสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ให้ออกแปดเก้าสามเด้อ
คุณแม่มาขอเป็นครั้งแรกบ่ครับ
ข้างแรก
อืม
ได้ออกหน้าที่
แต่ว่าแต่กี้อั่นเบิกทรัพย์เคยมามันออก
บ่ครับ
อืม
มันออกสามตัวได้ตรงเลยเด้
ครับ
แต่ว่าขอได้เที่ยเดียวแต่กี้นะมาเพิ่นขึ้นอยู่หันเลยนะ
อืม
หน้าที่
ขึ้น
โอ้ให้
เอาจักดอก
เออ
เบิ่งเอาเลยบ่ครับ
ขึ้นอยู่ต้นแม่ตะเคียนเลย
หน้าที่ เออ
ขึ้น
เนาะ
หน้าที่ได้จักดอกถูก
อยู่ต้นแม่ตะเคียนเมืองเกิ่งเลยบ่ค่ะ
อันมันจุดเก้าดอก
อื
แม่จุดจักดอก
ม
เก้าดอกแล้วเนาะ
อืม
จังว่าผ้าอันแม่พ่วงฟ้าเพิ่นมาขอ เคยได้อะนะ
เออให้ได้ให้เขา
อยู่กับต้นแม่ตะเคียนเลยบ่ครับเบิกทรัพย์
แม่นค่ะเพิ่นมักแป้งมักสุดงาม
อืม ครับ
อืมเอาให้เขาที่ละเอา
อืม
จะได้ซื้อสูตรงามมาถวายตัวเนาะ
อืม
ก่อนไปเบิ่งเลขธูปนะครับ
แม่นเอาถูก
ให้เบิ่งอยู่ที่ลำต้นของแม่ตะเคียนนะครับ
เทศถูกเอา
เพราะว่าเบิกทรัพย์เคยได้สามตัวตรงนะครับ
เคยได้
จ้า
ซอยกันเบิ่งนะครับด้วยตัวเลขนะครับ
เขียนใส่เด้อเอารางวัลมาให้ลูกเต่าเด้
ตอนนี้เนี่ยมีตัวเลขแล้วนะครับ
อ
เห็นแล้วบ่อ้าย
เห็นอยู่ครับ
โอ้ไอ้บุญธรรมเห็นแล้วพี่น้อง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อ
จะเห็นตัวเดียวกันบอนะครับซอยกันเบิ่งเด้อครับเด้อ
ค่ะ เดี๋ยวขออัน
เอาขอเพิ่งบารมีนำเจ้าแม่ตะเคียนนำเด้อ
ธุสาธุสาธุ
อืม
ซอยลูกซอยเต่าเด้อเพิ่นพามาสาธุให้เห็นอยู่อันต้นเพิ่นนำก็ได้
สาธุเด้อยายน้องอันกดให้น้ำแม่สองอันว่าได้กด
เพราะว่ารางวัลก็มีหลายรางวัลเนาะแม่เนาะ
อันเทิง อันอันใดวะ
จ้า
เออ
สาธุสาธุ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
สิให้สามตัวท้ายสามตัวหน้าก็ได้เนาะ
ครับ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
เออให้มา คันบ่อันมาตัวนั้นเพิ่นสิมารางวัลที่หนึ่งก็ให้เพิ่นเข้า
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คันสิมาตัวนี้ในถูกนี่ก็สามตัวท้ายสามตัวหลัง ให้ถูกเนาะ
ครับ
สาธุ
ผลรางวัลรัฐบาลไทยก็มีหลายรางวัลนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
กับพิจารณาด้วยครับเด้อ
พิจารณาเอาก็เป็นแนวทางให้เอาคันเพิ่นให้ก็ได้สูตรใหม่แม่นบ่ก็ได้ซื้อสูตรใหม่มาถวาย
ครับ จะมาถวายเพิ่นได้บ่แม่ ครับ
อันนี้เอาน้ำแดงมาให้สันสาธุน้ำแดงมาถวายให้สันน้ำใส่ลูกซอยเต่าเด้อเขียนใส่ให้เป็นตนเป็นโตโลดเอาเหมือนมือแดงนี่หวยอันนั้นบ่
หวยลาวครับลาวพัฒนาครับ
อืม เอาแล้วแต่สิพิจารณาแล้วแต่สิไปทางใดก็ไปแม่นบ่
หรือว่าสิไปตำลาวนะครับ ซอยกันเบิ่งนะครับ อยู่ที่
เอากันเอง
ลำต้นของแม่ตะเคียนนะครับ
เดี๋ยวสิทาแป้งให้
บ่เคยได้มาจักเที่ย
สำหรับสายตาบุญธรรมเห็นนะครับ
บ่เคยมาจักเที่ยเด้อแม่เอ้ยเพิ่งจะ
สองตัวชัดเจนนะครับ
โอ้คือเห็นล่ะไอ้บุญธรรมเห็นตัวใด
มานี่
สองหาครับตัวง่ายหนึ่งครับ
โอ้หนูก็เห็นแต่เลขห้าแหมก็เลยสิทาแป้งเพิ่นนี่เห็นแต่เลข
<laughs>
เอาท่า
ห้า
อย่าให้เบิกทรัพย์นะครับเพราะว่าเพิ่งเคยได้โชคนะครับ
ท่าท่าก็ตรงกันอยู่ตัว
เอาสว่างสว่างบัดนี้
ซอยกันเบิ่งเนี่ยครับเพื่อ
อื ม
เพื่อแม่ตะเคียนให้โชคให้ลาภนะครับ
คือเห็นเป็นสองห้า
ครับ
หน้าที่เห็นสองห้าบ่
บ่อันหนูบ่ทันเห็นหนูเห็นแต่เลขห้า
เอาแม่คือเห็นเป็นเด็กตอง
ตองตัวใดแม่
ตองเห็นนั่นเด้นะ
แม่คือเห็นล่ะ
เห็นบ่นะ
อืม
หนึ่งหนึ่งว่าสั่น
บอกครับ
อันนี้นะเห็นบ่นะ
แม่เห็นตัวใดจ้ะหนึ่งหนึ่ง
เห็นหนึ่งหนึ่งว่าสั่นได้นี่เด้อสิยืนให้เบิ่งอยู่ญาติบาดคำ
ครับอ่ะเดี๋ยวให้คุณแม่สี่เบิ่งนะครับ
นี่ไงหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งบ่ครับสองตัวเลย
ใส่แม่ซี่ให้เบิ่งใหม่นะจ๊ะ
แม่นสองตัวนี่นี่นี่เลขหนึ่งพอเบอร์หนึ่งนี่ก็หนึ่ง
อืม
เห็นบ่เห็นด้วยกันบ่นะพี่
จ้ะ
อืม
ตรงตรงหนึ่งหนึ่ง
โอแน่เนาะครับ
แม่ตะเคียนให้หนึ่งหนึ่ง
มื้อแรงนะครับเพิ่นอาจจะพาไปตำลาวก็ได้นะครับพิจารณาเด้อครับเด้อ
แม่น หนึ่งหนึ่งคือศาสตร์แท้
ก่อนจะไปดูเลขธูปนะครับให้เบิ่งที่ลำต้นแม่ตะเคียนก่อนนะครับ
แม่นเดี๋ยวไปดูเอาสามตัวมึงดูเนาะ
อืม
เอาเทียนใส่โอ้เอาอันแป้งใส่ไม้กันเด้อ
เห็นบ่พี่น้องคอมเมนต์ได้เด้อค่ะ
ซอยกันเบิ่งเด้อครับเด้อ
เห็นไปนะที่เห็นบ่
แม่เห็นตัวใดคะคอมเมนต์มาเนาะค่ะ
แต่คุณแม่เพิ่นเห็นหนึ่งหนึ่งนะครับคุณแม่ไปดูฟังนั้นนะครับ
รอคุณแม่ลูกอีกฝั่งหนึ่งก่อนเนาะค่ะเพิ่นสิขึ้นตัวเดียวกันบ่
อืม
สาธุ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะแม่อย่าติอย่าติงเห็นแล้ว
ครับเบิกทรัพย์เห็นตัวใด
เห็นตัวใดจ้ะ
<laughs> มันเห็นว่าคือกันเนาะ
เออ
เบิกทราบเห็นเจ็ดสองหนึ่ง
เจ็ดสองหนึ่ง
น่ะ
แม่น
ได้สามตัวมันก็คือ
ครับ
เห็นเจ็ด
คุณแม่เห็นหนึ่ง
กัน
สองหนึ่ง
หนึ่งกับสองหนึ่งด้วยกันครับ
เออ
เออโอ้เห็นเจ็ดสองหนึ่งบ่เห็นบ่คือหมู่
เอา เอาเห็นไงใหญ่ๆขึ้นเอาแม่เอาใหญ่ๆขึ้นดู
แม่เบิกทราบเห็นเจ็ดสองหนึ่ง
อืม
รูปขึ้นแล้วรูปลงเอาฟูขึ้นเอาเอาเห็นเอาใหญ่ๆเด้อเด้อตัวใหญ่ๆอยู่ญาติบาดคำ
เอาชัดๆเด้ อแม่ตะเคียนคนงาม
อยู่ญาติบาดคำเด้อคนสวยเอ้ย
นั่น
นี่มันเจ้าสวยเจ้างามเลยอ่ะ
คนงามสาวสา
อ่ะเอาบาดเห็นคักบ่เอาเปิดตาให้เพื่อนเห็นคักคัก
ซอยกันเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
รุ่นแต่ว่าเลขทูปออกมาแล้วหกสี่
สามตัวเบิ่ง
อืมมื้อนี้ก็สิเน้นไปที่เลขทูปเนาะแม่อุดรเนาะ
แม่น
จังค่อยบ่
ถูกงามแต่ว่ามันก็เบิ่นเท่านั้น
สัตว์เนาะ
แม่น
จ้ะเอาให้เพิ่นมาเขียนใส่นี่ละเอาค่ะ
เอาแม่ควงฟ้าเออเอาเลขทูปนี่ละ
แม่ควงฝ่าเด้อขอน้ำแม่ตะเคียนนี่ล่ะ
หืม
ให้แล้ว
เพิ่นดึกใส่หลังคา
<laughs> อย่า
ได้
แล้ว
ตื่นอย่าท่วงเด้อเจ้าที่เจ้าทาง
แล้วเพิ่นให้แล้ว เออเพิ่นให้แล้วเอาโซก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 แม่สิได้สูตรงามเออเอาแม่สิได้สูตรงามๆเด้อให้เขาตรงๆหวยรัฐบาลก็ได้เด้อ
ลูกหลานมาขอพรขอโชคลาภ
หวยลาวก็ไม่มีไผอัน
แต่ว่าคุณแม่ตั้งใจมาขอรัฐบาลไทยวะแม่
แม่น
อืมคุณแม่ตั้งใจมาขอเป็นรัฐบาลไทยนะครับหรือว่าผู้ใดจะเอาไปตำลาวก่อนนะครับเพื่อมีทุนไป
จ้ะ จ้ะเอาไป อืม
ย่าวไปต่อรัฐบาลไทยนะ
สิขึ้นแต้มเดียว
สาธุสาธุ
ป้าสา
ใกล้เคียงปูค่ะแมนโอ้
ธุ คนเชียงหัวลุกแล้ว
อ้าขนลุกขนลุก
หกสี่แปดเก้าสี่แปด
เอ้ ยหัวคนชิงลูก
ตรงกันกับปูค่ะแมนขึ้นแต้มเดียว
กูคำเห็นแล้วว่าขืนแต้ม
ตรงกันกับปู
เออ
หนึ่งคนชิงลูกเข่าเด้อ
เขมร
เออ
จ้าตรงกันกับปู
คนชิง
สาธุเนาะ
เขมร
ลูกละนี่คนชิงลูกละ
แม่เนาะ
ตรงกับปูค่ะแมนเด้อแม่พ่วงฟ้า
นี่สาธุสาธุสาธุ แม่ควงฝ่าสา
แม่กว้างฝ่าตรงกันโอ้ยขน
ค่ะ
ธุ
ขี้ลุกอีหลี
ตรงกันกับปูเขมร
เอาคนชิงลูกอีหลีเก้ากับหกมาตัวเดียวกัน
ของเพิ่นน่ะไอ้เก้าแปดสามเนาะ
เออ เออ
จ้า
อันนี้สิเป็นหกสี่แปดเก้าแปดเก้าสี่แปด
เอาหันหัวลงแน่ก็ยังว่า
ขึ้นแต้มเดียว
แม่นหันหัวลงแน่ได้เก้ากับได้หกตัว
แต้มเดียว
เออสาม
เดียวกัน
แม่น
น่ะเป็นสี่
ปาดอิ่มคุณแม่เอ๋ยสิได้สูตรงามงามเด้อสาธุสาธุ
ตัวเดียวกัน
ขอให้โชคดีถูกรางวัลใหญ่เนาะแม่เนาะ
วานนี่ให้ซื้อดังเด้ อ
อืม
คันออกตัวนี้น่ะ
ขอ
คุณแม่ก็สิได้พ่วงมาได้นะแม่นบ่ก็สิได้สูตรงามงามแม่นบ่
ครับ
อืม
ให้ออกเด้อแม่เอ๋ยสาธุให้ ดังระเบิดรู้ครั้งหนึ่งมาเที่ยหนึ่ง
แม่ตะเคียนเปิดมาให้แล้ว